สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างโต้งนะครับ อ่า ATS เข้าแล้วนะครับ มีทุกรุ่นเลย อันนี้เป็นรุ่นหน้าเขียวนะครับ หกสิบสาม แอมป์ของ CSQ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น รุ่นหน้าดำนะครับ หกสิบสาม แอมป์เหมือนกัน CSQ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่ก็คือทำฝาครอบนะครับทำฝาครอบ เป็นฝาครอบนะครับ เป็นฝาครอบเบรกเกอร์ ข้างในเป็นเบรกเกอร์ CSQ หกสิบสาม แอมป์นะครับ ตัวนี้เป็น สาม เฟสนะครับ สาม เฟส สาม P สาม pole นะครับ สาม pole ตัวนี้ก็ อ่าฝาครอบเบรกเกอร์เหมือนกัน เป็นหน้าดำนะครับ สาม pole นะครับ ลาย หนึ่ง ลาย สอง ลาย สาม ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สี่ pole ลาย หนึ่ง ลาย สอง ลาย สาม แล้วก็ neutral นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็แบรนด์ CSQ นะครับแบรนด์ CSQ ก็เข้าแล้วนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ